สวัสดีครับสำหรับวันที่ 10 ธันวานะครับก็คือวันเสาร์นี้นะครับเวลา 9 นาฬิกานะครับเราจะมาซูมนะครับระบบเช็คงานของนักเรียนนะครับโดยนักเรียนเนี่ยสามารถเข้ามาเช็คงานของตัวเองได้ง่ายๆนะครับโดยการกรอกรหัสนักเรียน 5 หลักนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดกี่หลักนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับนักเรียนก็จะมีการส่งงานมาแล้วนะครับในระบบการส่งงานนะครับใน Google Sheet นะครับ เสร็จแล้วผมจะใช้ระบบนี้นะครับก็คือ นักเรียนเนี่ยจะมีการกรอกรหัสประจำตัวมาด้วยนะครับตอนที่ส่งงานเราก็เอาเลขรหัสประจำตัวนี้แหละนะครับเข้ามาเช็คว่าเขาส่งมากี่งานอย่างเช่นตัวอย่างนี้ใน Google Sheet เนี่ยสมชายนะครับส่งนะครับ2ครั้งละนะครับเนี่ยงาน 1 งาน2นะครับมีไฟล์อะไรเรียบร้อย ทีนี้นะครับเวลาที่นักเรียนนะครับเข้าไปเช็คงานตัวเองผ่านเว็บแอประบบนี้นะครับนักเรียนก็แค่กรอกรหัสตัวเองลงไปเช่นนะครับ0 1 2 3 4นะครับ นักเรียนก็กดค้นหาเลยนะครับ พอนักเรียนกดค้นหาเสร็จมันจะ pop up ขึ้นมาเป็น modal นะครับมีกี่งานที่สมชายเคยส่งวันที่เท่าไหร่นะครับมันก็จะโชว์มาหมดเลยนะครับแล้วก็สามารถเปิดลิงก์ดูงานของตัวเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้านะครับไปเปิดในสมาร์ทโฟนนะฮะมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับเวลานักเรียนเปิดในสมาร์ทโฟนนะฮะมันก็จะเป็นการย่อหรือว่าเป็น responsive นะครับแล้วก็จะโชว์นักเรียนก็ติ๊กเข้าไปเช็คงานตัวเองได้ด้วยนะครับแล้วหรือไม่ก็อยากดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็แตะตรงนี้ออกมานะครับก็จะเห็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็นะครับมั่นใจได้เลยว่านะครับงานที่ตัวเองส่งมานะครับเช็คกับคุณครูนี้ทำให้รู้เลยว่าส่งงานวันที่เท่าไหร่ส่งกี่งานครบหรือไม่ครบเนี่ยนักเรียนเช็คตัวเองได้แบบนี้เลยนะครับง่ายมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจระบบนี้อย่าลืมนะครับ 9.00 น. วันนี้เราเจอกันในซูมครับสวัสดีครับ